สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะไปทำของเล่นยุค เก้าสิบ มาดูกันว่าจะเป็นอะไร ไปชมกัน ขั้นตอนนี้พี่แม็กก็มาหาไม้ไผ่กับพ่อก่อนครับผม อุปกรณ์ที่พี่แม็กเอามาตัดไม้ไผ่นะครับผมก็จะเป็นพร้าเล่มงามของพี่แม็กนั่นเอง นี่แลมดำๆของพี่แม็กนี่เลย เจอไม้ไผ่แล้วทุกคน เจอไม้ไผ่แล้วเราต้องเข้าไปดูก่อนนะครับผมว่าก้านไหนแก่แล้วก้านไหนยังไม่แก่ก็ยังเอาไม่ได้นะครับผมต้องเอาด้านที่แก่นะ
ตรงเนี้ย รู้ที่มันทำปกตินะ
นี่พี่แม็กก็เดินเข้ามาดูหน่อยนะครับผมว่าอันไหนได้ไม่ได้ แต่พี่แม็กก็ดูไม่ค่อยเป็นนะ
อันนี้แล้วกัน
ให้พ่อดูอีกทีว่าอันไหนได้หรือไม่ได้
นะ
คุณพ่อจะดูรู้มากกว่านะว่าอันไหนแก่ เออ พอประมาณได้อะไรอย่างนี้ นี่พ่อบอกว่าต้นนี้ได้แหละ ปัง ปัง ตัดได้แล้วทุกคน
ได้ อ่า เสียว แตกลาย
สรุปพอตัดมาทุกคน แตกครับผมมันแตกอยู่สองสาม
อืม ถ้างั้นก็ได้อะ
ข้อนะทุกคนมีอยู่ข้อหนึ่งที่ใช้ได้ แต่ก็เราใช้ข้อเดียวนะทุกคน
นี่ดิ
นี่เราก็ตัดประมาณนี้ทุกคน
อัน อันนี้เราเรียกควัน ว่าแบบ ทำเราตั้งอัน
อืม
ส่วนไม้ไผ่อันนี้ที่พ่อตัด พ่อตัดไปทำราวครับผมราวตากผ้านะทุกคน โอเค ลงมาแล้ว
มาทำเรา
ตัดลงมาแล้วให้พ่อแซะแซะแซะเอาใบไม้ออกครับผม
อย่าเก่งครับ
เราก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นได้เลยพ่อบอก
เรานี่ทำเรา เรามาทำเรา
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่แม็กก็ได้ไม้ไผ่มาแล้วครับผม ออกไปไหนมาไหนทุกคนก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยจากโควิดนะทุกคน คนอื่นด้วยนะครับ
ได้ไม้ไผ่มาแล้วเดี๋ยวพี่แม็กถึงบ้านมาลุ้นกันว่าพี่แม็กจะทำอะไร โอเคครับผมที่พี่แม็กจะทำก็คือบั้งโบ๊ะในตำนานบั้งโบ๊ะยุคเก้าสิบนั่นเองทุกคนที่ตอนเด็กๆพี่แม็กชอบเล่นมาก มีใครชอบเล่นเหมือนพี่แม็กบ้างไหมเอ่ย โอเคขั้นตอนแรกก็เลื่อยข้อต่อที่มันต่อกันออกได้เลย เลื่อยเลื่อยไปเลื่อยไป โอเคทุกคนจะได้แล้วแหละ หักปึ๊บโอเคทุกคนได้แล้วของพี่แม็ก โอเค ตอนนี้เราก็ต้องเลื่อยเอาข้อต่อนะทุกคนเมื่อกี้เราไม่เอาข้อต่อแล้วตอนนี้เราเป็นข้อต่อด้านด้ามจับของมันนั่นเอง ส่วนใครที่เลื่อยไม่ค่อยถนัดก็ระวังหน่อยนะครับผมให้พ่อแม่ทำให้ก็ได้ เลื่อยไปเลื่อยไปยาวๆนี่เห็นไหมทุกคน ถ้าเลื่อยแบบเหมือนพี่แม็กเลื่อยไม่ค่อยถนัดนะมันจะแบบจะหลุดทันทีเลย เลื่อยไปนี่โอเคทุกคนหักเลย นี่มันจะไม่เห็นรูนะครับผม มันจะปิดรูไว้ตรงนี้มันจะมีรูครับผมแล้วก็เราจะทำด้ามจับของมันเอง เราก็วัดข้อมือเราได้เลย นี่ข้อมือพี่แม็กก็จะประมาณนี้ทุกคน ของทุกคนวัดข้อมือประมาณไหนก็เอาตามของทุกคนได้เลย ไม่จำเป็นว่าต้องเอาของข้อมือของคนอื่นนะครับผม ใครเล่นก็เอาของข้อมือคนนั้นครับ โอเคน่าจะได้แล้ว ได้แล้วจริงๆด้วยทุกคนนี่ ประมาณนี้ นี่นะทุกคนปลอกของมันก็จะทะลุนะทุกคนนี่ก็จะแบบนี้เลย ถ้าเป็นด้ามถือของเรามันจะไม่มีทะลุนะทุกคนมันจะมีข้อต่อของมันปิดอยู่นี่การเล่นก็ตอกตอกตอกแบบนี้ โอเคทุกคนขั้นตอนนี้ก็เอาเสียบไม้ไผ่ลงเข้าไปได้เลย แล้วก็เคาะเคาะเคาะให้มันแน่นครับผมถ้ายังไม่แน่นก็เอาไม้อะไรอัดก็ได้นะทุกคนแต่ของพี่แม็กแน่นแล้วนะไม่ต้องเอาอะไรอัดโอเค ลองเสียบดูว่าเอาไม้ไผ่ขนาดไหนนี่อันนี้ของพี่แม็กมันยาวไปทุกคน เราก็มาทำการตัดไม้ไผ่ที่ยาวเกินครับผมที่มันส่วนเกินนะทุกคนนี่ เหลือไว้ประมาณครึ่งนิ้วทุกคน ประมาณนี้พี่แม็ก โอเคตัดกันได้เลย นี่เราก็ได้มาแล้วทุกคน มาลองเล่นกันว่าจะแรงแค่ไหน ขั้นตอนนี้เราก็หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นมาขยำขยำใส่น้ำได้เลย ให้พอมันแบบ น้ำเข้า เข้ากระดาษแล้วทุกคนน้ำแบบเปียกกระดาษให้มันชุ่มๆอะครับผมนี่ประมาณนี้ ตอนแรกที่พี่แม็กจะใช้กระสุนนะพี่แม็กจะใช้ลูกพลับพลานะลูกพลับพลานะครับผมใครรู้จักไหมลูกพลับพลา มันเป็นลูกสีเขียวๆนะทุกคน แต่ไม่มีนะพี่แม็กหาไม่เจอเลยใช้กระดาษแทนก็ได้นะทุกคนใครไม่มีนี่ขั้นตอนแรกเราก็ยัดกระดาษก่อนได้เลยครับผม ยัดกระดาษ ด้านหลัง แยงเข้าไปด้านหน้ามันก็จะอยู่ด้านหน้าผมมัน ใส่อีกลูกหนึ่งมันจะเป็นแรงอัดนะทุกคนนี่ประมาณนี้นะเราพยายามใส่ให้แน่นนะครับผมแน่นเท่าไหร่ยิ่งแรงนะทุกคนเราก็ดำเคาะได้เลย โอเคเคาะเสร็จแล้วยัด ลงไป ก็อันเป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับผมโอเคสำหรับวิธีการทำก็เสร็จสิ้นแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กด้วยครับสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ